ค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ Kru Jai จะพามาทำอ่อมกบนะคะ อยากกินอ่อมกบ มีกบอยู่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือกบนะคะ เพื่อนๆกบย่างนะคะ กบย่าง บวบ บวบหอมนะคะ บวบงู แล้วก็มะเขือ มะเขือยาว มะเขือม่วง อันนี้คือผักชีลาว แล้วก็ต้นหอมค่ะเพื่อนๆ Kru Jai ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือพริกแกงที่ Kru Jai โขลกไว้นะคะเพื่อนๆ อันนี้มีส่วนผสมของพริกข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะ Kru Jai ก็ล้างล้างอันนี้แหละล้างสากนี่แหละของมันอร่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแกงลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะใส่เครื่องแกงหอมๆค่ะพริกแกงนะคะเพื่อนๆ อ่า Kru Jai ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะพริกนี่ที่สีแดงนี่ไม่เผ็ดนะคะเพื่อนๆ Kru Jai ใช้พริกเม็ดใหญ่ค่ะ เอาสีเขานะคะเพื่อนๆ อ่าพอเครื่องแกงเดือดแล้ว Kru Jai ก็จะใส่ ใส่นี่นะคะ Kru Jai จะใส่กบลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่กบลงไปค่ะนี่นะคะยังยังไม่คนค่ะให้เขาเดือดเดือดก่อนนะคะพอในขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆรอให้เขาเดือดค่ะเพื่อนๆรอให้เขาเดือดพล่านก่อนนะคะ Kru Jai ถึงจะคนค่ะ ป้องกันไม่ให้เขาเหม็นคาวค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเหม็นคาวเนี่ยมันก็ไม่อร่อยแล้วนะคะถ้าคาวอะค่ะอันนี้ก็คืออ่อมแบบอ่อมแบบบ้านเรานะคะอ่อมแบบบ้านเราขอบคุณเจ้าของสูตรพี่หนูนานะคะอันนี้ก็คือใส่ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว Kru Jai ก็รอให้เขาเดือดนะคะแล้วก็ค่อยค่อยใส่ปลาร้าค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ Kru Jai ก็จะต้มนานหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นกบนะอยากให้เขาสุกๆดีๆอะค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าในขั้นตอนนี้นะคะเราก็รอให้เขาเดือดค่ะระหว่างรอชมกล้วยไม้ Kru Jai ก่อนภูมิใจเสนอค่ะเพื่อนๆภูมิใจเสนอกล้วยไม้กล้วยไม้นะคะเดือดแล้วนะคะหอมปลาร้ามากเลย Kru Jai จะใส่บวบลงไปค่ะเพื่อนๆใส่บวบอันนี้คือบวบหอมนะคะเนี่ยใส่บวบลงไปค่ะ ใส่บวบใส่บวบงู แล้วก็มะเขือลงไปค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะก็รอ รอต้มไปอีกสักพักก่อนนะคะ ให้ผักเขายุบก่อน ให้ผักเขาสุกก่อน หอมหอมค่ะเพื่อนๆจ๋า สุดท้าย Kru Jai ก็จะใส่ไอ้นี่ค่ะ ผักชีลาวกับต้นหอม แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ ผักใบแมงลักแช่แข็งค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะเพื่อนๆเราคนคนให้เขาลงสักหน่อย Kru Jai ชอบผักเยอะๆนะคะ กินอาทิตย์หนึ่งจะหมดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ <laughs> กินอาทิตย์หนึ่งจะหมดหรือเปล่าคะเพื่อนๆคะ อันนี้นะคะ Kru Jai ก็รอค่ะ รอรอ รอให้เขาสุกค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้ว อ่อมกบ Kru Jai เห็นไหมคะ น่ากินมีผักด้วย ใจขอขอบคุณเพื่อนๆทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจ Kru Jai ในคลิปอ่อมกบแซ่บๆจะนัวปลาร้าแน่นอนค่ะ หอมๆค่ะเพื่อนๆจ้า ค่ะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้สมสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ